ผู้มีบุญทุกคน
ในทางพุทธศาสนา มีหัวข้อธรรมะอยู่ข้อหนึ่ง เป็นหัวข้อสุภาษิต วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงความทุกข์ได้เพราะความเพียร ความขยันหมั่นเพียร เป็นสาเหตุของความสำเร็จ ถ้าคนมีความขยันหมั่นเพียร มีมโนปณิธาน ตั้งใจทำเสมอ เมื่อมีความตั้งใจแล้ว ถึงเวลาก็ทำ ถึงเวลาก็ทำ ทำเช้า ทำสาย ทำบ่าย ทำเย็น ทำอย่างสม่ำเสมอด้วยใจ เหมือนคนค้าขาย ตื่นเช้ามาก็เปิดร้าน ตื่นเช้ามาก็จัดของ แล้วก็ ตั้งใจขาย อันนั้นขาด อันนี้ขาย มันก็จะเป็นความสุขนะ เป็นความสุข เป็นความตั้งใจมั่น ต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับคุณโยมชวนพิษ ซึ่งตั้งใจ ในการค้าขาย ไม่ใช่ของง่ายเลยของยาก เพราะว่า ตื่นแต่เช้า ตีสี่ตีห้าต้องตื่นแล้ว มาเรียงลำดับ ของต่างๆที่ต้องขายก่อน ตั้งแต่ ของเล็กๆ แล้วก็ เป็นของที่ ใหญ่เป็นเรื่องยาก ต้องขออนุโมทนาคุณชวนพิษแห่งร้านดีแห่ง ขอให้ท่านประสบผลสำเร็จ ในการค้าขาย สิทธมัตถุ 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 อิทังพลัง เอตัสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ